วันนี้นะคะจะมาทำโครงการเกี่ยวกับการแปรรูป ข้าวอินทรีย์นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้บริบทชุมชนบ้านเราเนี่ยก็คือจะมีปลูกข้าวกันใช่ไหมคะ ทีนี้ข้าวเนี่ยทำไงที่จะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราก็จะเอาข้าวเนี่ยลองอันนี้ก็คือเป็นการทดลองเบื้องต้นนะคะว่าสมมติว่าถ้าเราเอารำข้าวที่เป็นหลังจากที่ได้จากการสีข้าวเนี่ยมาแปรรูปเป็นน้ำมันรำข้าวเนี่ยมันจะมีวิธีการยังไง มันจะทำได้ไหมนะคะ เผื่อที่ว่าในอนาคตนะคะ เราแทนที่ว่าเราจะขายข้าวอย่างเดียวนะคะข้าวสารข้าวเปลือกพวกนี้นะคะ เราก็จะมีเอาผลผลิตของมันนะคะ มาแปรรูป มันก็จะทำให้ เกิด รายได้อะไรที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ ให้กับชุมชนของเรา อันนี้ก็คือเป็นโครงการที่เป็นปีแรกนะคะ ก็คงจะไม่จบแค่นี้ เรามาทดลองเฉยๆ ผลจากการทำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาสะท้อนกลับมา แล้วก็จะมาถามกับชุมชนว่า โอเคไหมเรื่องแบบนี้ไอ้คำโครงการนี้นะคะ มันจะสามารถที่จะ ยกระดับชีวิตของเราทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นจริงไหมนะคะ แต่วันนี้เป็นการทดลองในเบื้องต้นเฉยๆ ทีนี้ในวันนี้นะคะก็จะมีได้รับเกียรตินะคะ จากท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์นะคะ ท่านรองสมเกียรติกัลปพฤกษ์นะคะ ซึ่งก็จะ มาช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการทำโครงการนะคะ อันนี้ท่านรองสมเกียรติ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีวิทยากรนะคะ ที่จะมาทดลองเอาอุปกรณ์เครื่องมือมาให้ดูนะคะ มาให้เราดูก็จะมีอาจารย์มนตรีนวัฒน์นะคะ ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมีอาจารย์นะคะ จากที่จะมาทดลองไอ้เครื่องนี้ แล้วก็จะมี ผู้นำชุมชนของเรานะคะ ที่จะมาช่วยดูก็จะมี คุณทรงเดชชวดลำนะคะ แล้วก็ จะมี ท่านอาจารย์วิไลชุมชนนะคะ ท่านอาจารย์พัทรวัฒน์ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นอาจารย์รัตนชัยชินานุปกรณ์นะคะ เป็นอาจารย์อยู่วิทยาลัยชุมชน ก็จะมาช่วยพวกเรานะคะ ในการที่จะทำยังไงที่จะสืบสานโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเชิญท่านรองเปิดงานเลยค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ พี่น้องชุมชนบ้านโกกประดูนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เสียสละเวลาก็เข้าใจนะครับสถานการณ์ช่วงนี้ มันก็ไม่ค่อยดีเราก็ต้องป้องกันตัวเอง นะครับแต่ก็ถือว่าพวกเราก็ป้องกันตัวเองอย่างสูงแหละ นะครับสวมแมสทุกคนนั่งห่างๆกัน นะครับแล้วก็ ล้างมือเช็ดมือ บ่อยๆนะครับอย่าเอามือไปถูหน้าถูตา นะครับ ระวังตรงนั้นนะครับ ก็ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งนะครับว่าไอ้วัสดุที่อยู่ในพื้นบ้านเราเนี่ย นะครับเราทำข้าวอินทรีย์แล้วเนี่ย จากข้าวอินทรีย์เนี่ยเราจะเอามาทำอะไรต่อ เราผู้นำชุมชนนะครับพี่ทรงเดชก็ดีท่านอาจารย์ศศิพิสุทธิ์ก็ดีนะครับก็คิดกันมาว่าเราจะมาต่อยอดตรงนี้ยังไงแล้วก็มาถึงว่าเราจะทำน้ำมันรำข้าวนะครับเพราะฉะนั้น ทีนี้จากน้ำมันรำข้าวแล้วเราก็จะมาดูว่าแล้วตัวอื่นเรามันได้อีกไหมกระเทียม งาพวกเนี้ยหรือมะรุมนะครับอะไรที่เป็นวัสดุพื้นบ้านเราเราก็จะมาใช้เครื่องบีบ อันนี้มันมีเครื่องบีบมาอยู่สองลักษณะอันนี้คือเครื่องบีบที่ใช้แรงแม่เหล็กนะครับเขาไม่ใช่แรงแม่เหล็กแรงบีบแรงอัด นะครับใช้โยกเอาอันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยแล้วก็คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีเทอะทะผมก็ว่ามันเทอะทะไปนิดนึงกับอีกอันนึงมันเป็นแบบไฟฟ้า นะครับอันนั้นเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาแล้วแต่ว่ามันก็แพงแพงหน่อยอันนั้นเราทำเองไม่ได้แน่นอนแต่ตัวนี้นี่เราอาจจะทำเองได้ แต่ว่าคุณภาพมันก็อาจจะต่ำกว่านะครับ ก็ลองดูนะครับเดี๋ยวทดลองดูถ้าเรามีกำลังหรือมีรวมกลุ่มได้เราก็อาจจะซื้อไอ้ที่มันเป็นไฟฟ้าที่มันเป็นเทคโนโลยีถ้ามันคุ้มกว่าก็เปลี่ยนไปซื้อตัวนั้นนะครับเราคงจะต้องช่วยกันแล้วก็ลงทุนกันเองรวมกลุ่มกันเอานะครับอาศัยพี่ทรงเดชช่วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะเริ่มต้นได้เลย ก็ให้พวกเราดูนะครับก็คงจะใช้เวลาไม่นาน นะครับเพื่อเราก็จะได้ รีบแล้วก็จะได้ จบตรงนี้กันแล้วก็ลองไปทำดูเราจะได้มาต่อยอดต่อ น่าจะเป็นปีหน้าหรือว่าวันอื่นนะครับเราก็จะคงเข้ามาอีกระยะระยะ ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เสียสละเวลามาครับครับขอบคุณเชิญท่านอาจารย์ศศิพิสุทธิ์ต่อ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเชิญท่านอาจารย์นะคะมนตรีนวัฒน์ มาสาธิตแนะนำเกี่ยวกับเครื่องนะคะแล้วก็กลไกการทำงานแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองทดลองดูทีละตัวนะคะของเครื่องนี้นะคะ ว่า มันทำยังไงบ้างเผื่อใครนะคะที่แบบมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคอะไรจะได้เอาไป เขาเรียกว่า เอาไปปรับปรุงนะคะ
อันนี้งา ของผมเอามา2 ถุงก็กิโลหนึ่งพอดีเคยดูว่าจะได้น้ำมันเท่าไหร่แต่ของผมจะเร็วกว่านู้นแน่นอน
มนตรีนวัฒน์อธิบายเลยเครื่องอธิบาย
ครับอันนี้เครื่องนี้มันจะเป็นแกน แกนคล้ายๆกับเกลียวเหมือนเครื่องบดหมูอะ เหมือนกันแต่มันจะชิดกันเลยมันจะไม่ห่างเหมือนเครื่องบดหมู พอเวลาเราใส่งาไปปุ๊บมันก็จะบีบมันจะสีกัน แล้วมันเกิดความร้อน น้ำมันก็จะออกไปข้างล่างตัวกากก็จะออกมาตรงช่องนี้ กากเอาไปคลุกข้าวกินได้ทำขนมได้เลย น้ำมันก็คือส่วนน้ำมันแล้วก็กรองไว้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเครื่องตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่า มันสามารถสมมุติว่าเราใส่ไปเยอะๆแล้วมันไปตันมันติดมันไม่หมุนเราสามารถกดอีกปุ่มหนึ่งให้มันรีกลับคืนได้ มันเหมือนมอเตอร์อะ มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาได้
เข้ามาดูใกล้ๆก็ได้นะคะ ทีละคนเข้าค่อยๆเข้ามาดูทีละคนก็ได้นะคะ
เนี่ยกากเขาจะออกมาข้างนอกอย่างนี้ นี่มันอยู่ข้างล่างนี่ไง จะหยดติ้ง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 
น้ำมันมันจะอยู่ข้างล่าง
ครับ อันนี้งาแท้100% รับรองไม่มีปนเลย ไหนนะ อยู่ข้างล่างนี่มันหยดลงไปข้างล่างติ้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 งนี่ เดี๋ยวมันใกล้จะเต็มเดี๋ยวผมจะดึงเอามาเทใส่อันนี้ ครับอันนี้ที่เก็บน้ำมัน ก้มดูลึกข้างล่างนู้นมันจะหยดอยู่ข้างใต้ข้างในนั่นนะ
บีบน้ำมันรำข้าวได้ไหม
ได้แต่น้ำมันมันน้อย
ใช่น้อย
มันน้อยมาก บีบถั่วดาวอินคาดี บีบน้ำมันมารุมดี แต่มารุมนี่ต้องเอามารุมที่แก่จริงๆนะไม่ใช่ฝักเขียวๆไปแกะเอาเม็ดในมาไม่มีน้ำมันหรอก มันต้องให้มันสุกในต้นแห้งในต้นไอ้งั้นถึงจะได้น้ำมัน มารุมก็น้ำมันน้อยเหมือนกัน ก็ดีกว่าน้ำมันรำข้าวกับน้ำมันกระเทียม กระเทียมนี่ก็เอาน้ำมันยาก
จังมะลุมนี่ก็เฮ็ดได้แม่นบ่
ได้ครับแต่ต้องสุกจริงๆนะ ต้องเปลือกมันแห้งแล้วอ่ะเม็ดแห้งมัน
ตากแห้ง
ครับไม่ต้องตาก เม็ดแห้งที่มันสุกมันเปลือกมันแห้งแล้วอ่ะแกะเสร็จแกะเอาไอ้ ตัวนั้นออกให้เหลือเม็ดกลมๆข้างในอ่ะ ครับคือถ้าเราเอามามันจะเป็นตะกอนดำแบบนี้แต่ถ้าเป็นแกะเปลือกดำมันออกแล้วน้ำมันออกมาเป็นน้ำมันเลย ผมรับซื้อมารุมกิโลละ100ครับยังไม่แกะนะแกะแต่แค่เปลือกเฉยๆแค่นี้เองกิโลนึงนี่ ครับ เม็ดดำมันเม็ดดำ เอาแต่เปลือกที่เป็นก้านยาวๆออกแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเอาไอ้เม็ดดำออกให้ผมได้อีกผมก็จะรับซื้ออีกราคาหนึ่งเพราะฉะนั้นมันช้าไงตรงนั้นแหละ
น้ำมันตัวนี้นี่เราก็ต้องเอามากรองอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกองครับ
อ๋อมันก็จะได้เลย
ตั้งทิ้งไว้เลย
แล้วมันจะตกตะกอน
ประมาณสัก3 วัน 4 วันมันจะตกมาเลยเราก็เอาแต่ข้างบนเอาสลิงดูดเอา ถ้าเทไม่ได้ถ้าเทปุ๊บมันจะตีกลับคุณคืน แต่เขามีตัวเร่งตะกอนนะแต่ผมไม่เอา เอาผสมลงไปกวนเข้าไปปุ๊บมันจะตกตะกอนเลยอย่างนั้นผมไม่เอามันมีสารอะไรมาปนนี่
ครับผม
สู้ให้มันธรรมชาติของมันเลยดีกว่า
ก็รอเวลาเอาเนาะ
ครับผม
ครับผม
มีสารกันหืนมีอะไรเขามีขายครบผมไม่ใช้
ครับโอ้ดีครับ
ไส้ขนมไส้อะไรอย่างนี้ได้ เอาไปทำสบู่ ขัดผิวไปผสมกับพวกเกลือผสมพวกขมิ้นแล้วมาใช้ขัดผิวจะดี น้ำมันงาเนี่ยถ้าเวลาเรากินเนี่ยเขากินวันละ1ช้อนชา ช้อนที่เราชงกาแฟบำรุงกระดูกเพิ่มแคลเซียมในร่างกาย ครับงาดำนะ ที่เขาขายเป็นแคปซูลแคปซูลหนึ่งเกือบ10 บาทนะนิดเดียว ถ้าอยากซื้อเมล็ดพันธุ์เพาะไปซื้อที่ห้วยแถลง ตรงใต้ต้นฉำฉาใหญ่ๆอ่ะตรงนั้นอ่ะเจ้านั้นอ่ะเยอะแกรับซื้อ งาไอ้นั้นน่ะยังไม่ได้ตัดแต่งผมกลัวเขาตัดแต่ง นี่เห็นว่าน้ำมันมันได้หลายอยู่ด้วยนี่ ครับ น้ำมันได้หลายแล้ว
มันจะเป็นหยัง
300-400นี่แหละ ถ้า2 กิโลเกือบลิตรอ่ะ
ทีนี้ มันจะทำให้มันเป็นสีเหลืองได้ไง
ตกทิ้งไว้3 วัน
มัน
เกือบ
มาตกตะกอนแล้วมันก็จะเหลือประมาณ300 ซีซี
300
เสียงอย่าไปหาเรื่อง ทีนี้มันก็จะร้อน
ไปล้างลูก
อ๋อนี่เดี๋ยวเช็ดหน่อย
แต่ปกติแล้วกระบวนการพอหลังจากนี้แล้วนะคะ มันจะได้น้ำมันเนาะแต่อันนี้น้ำมันตรงนี้คือมันต้องอาศัยความรู้ด้วยไงคะเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร มันยังไม่ได้ใช้ได้ทันทีมันต้องรอ แต่ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูก่อนนะคะว่ากระบวนการเนี่ย พอหลังจากเราได้น้ำมันแล้วนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเราก็จะมีแคปซูลนะคะ แคปซูลตรงนี้มันเปิดฝาได้ อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า dropper ตัวนี้นะคะ ถ้าเอาไปนึ่งมันก็จะ ผ่านอุณหภูมิ100 องศาเซลเซียสมันก็จะเป็น sterile มันก็จะสะอาดนะคะ ทีนี้มันก็จะมีปริมาณ เราก็จะสามารถที่จะรู้ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะคะเราก็ดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมานะคะ ประมาณหนึ่งนะคะ เราก็หยอดใส่แคปซูล อันนี้เวลาเราทำเราต้องสะอาดหน่อยนะคะ จริงๆมันต้องใส่ถุงมือด้วย อาจารย์ลืมใส่ เนี่ย มันจะง่ายกว่าการใช้ syringe นะคะ อันนี้เราก็ทำเองได้ เวลาเราบรรจุแคปซูลใส่เป็นยากินนะคะ เราก็ปิดฝา ตรงนี้แคปซูลตัวนี้ก็กินได้ที่เรากินยากัน เนี่ย ไม่ มันก็แข็งนะ จับดูก็ได้ มาจับดูก็ได้
ลองมาดู การสกัดอีกวิธีหนึ่งนะครับ เนี่ย เครื่องนี้ต้นแบบก็คือที่เราพา บางส่วนนะครับ ไปดูงานที่อุดร แล้วก็สั่งทำมานะครับเขาเรียกว่าการสกัด น้ำมัน พืชที่มีน้ำมันสามารถสกัดได้ทั้งหมด นะครับแต่เป็นการสกัดเย็น ใช้เขาเรียกว่าใช้ระบบแมนนวลก็คือใช้มือ นะครับโดยการ แรงบีบด้วยแม่แรง รถยนต์นี่แหละนะ นี่ครับเป็นตัว บีบเพื่อให้น้ำมันออกมานะครับ โดยการ ใส่ สิ่งที่เราจะบีบเนี่ยลงไปในนี้ใส่ให้เต็ม นะครับพอใส่เต็มแล้วนี่ไอ้นี่คือตัวลูกที่จะบีบ ทับลงไปนะครับ ทับเพื่อที่จะใช้แม่แรงเนี่ย กดบริเวณนี้ ให้ สิ่งที่เราจะ เอาน้ำมันออกเนี่ยให้ถูกบีบด้วยแรงอัด นะครับ แรงอัดพอมีแรงอัดปั๊บเนี่ยน้ำมันก็จะไหลออกมาทางท่อนะครับแต่นะครับข้อเสียก็คือ มันจะได้น้ำมันน้อย ใช้เวลานาน นะครับใช้เวลานานมากนะครับถ้ารำข้าวเนี่ย คืนนึงเนี่ย ทั้งคืนเนี่ยมันก็จะได้ประมาณแค่นี้แหละไม่เกินนี้หรอก นะครับได้นิดเดียวนะครับเพราะนั้นช้าแต่ว่าดีอย่างก็คือ ที่ไม่มีไฟฟ้า เราก็ใช้ได้หัวไร่ไปนาอยู่ทุ่งนาทุ่งที่ไหนเราก็ใช้ได้นะครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้า นะครับแล้วก็ ทำ ไอ้ตัวเนี้ย ทำอย่างใจเย็น นะครับไม่รีบทำเสร็จแล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่นปล่อยทิ้งไว้พอถึงเวลาก็มากดแม่แรงลง นะครับ นะ พอสักชั่วโมงก็มากดแม่แรงลงอีกนะครับมันก็จะขยับทีละนิดทีละนิดนิดนะครับ กากนะครับเมื่อเราอัดน้ำมันได้เต็มที่แล้วเนี่ยกากที่เหลือ นะครับคุณค่าทางอาหารของกากที่เหลือเนี่ยเหมือนเดิม นะครับงาก็เหมือนเดิมรำก็เหมือนเดิมนะครับถั่วอะไรต่างๆที่เราเบียดน้ำมันแล้วเนี่ยคุณสมบัติ หรือคุณค่าทางอาหารเนี่ยก็จะมีอยู่ครบถ้วนไม่ได้ไปไหน เพราะมันไม่ได้ผ่านความร้อนที่จะไปถูกทำลายวิตามินต่างๆยังอยู่เหมือนเดิม ครับแค่เราเอาน้ำมันออกมาเฉยๆแยกน้ำมันออกมาจากตัวมันเฉยๆไอ้คุณค่าของน้ำมันคุณค่าของกาก ก็ยังมี คุณสมบัติหรือ คุณค่าทางอาหารเนี่ยเหมือนปกตินะครับสามารถเอาไป ประกอบอาหารได้ไปเลี้ยงสัตว์ได้ไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรได้เหมือนปกตินะครับไม่ได้ทิ้งนะครับอันนี้คือข้อดีของการบีบ อัดด้วย เขาเรียกว่าอะไรสกัดเย็นนะครับสกัดเย็นนะครับ อ้าวสาธิตวิธีนะครับ อาจารย์จะใส่เพิ่มอีกไหม
ครับต้องใส่เพิ่มคือขออธิบายเพิ่มเติมนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยผมได้ทำมา ได้ใส่เข้าไปแล้ว1กิโลแล้วก็บีบอัดไว้นะครับ จริงแล้วก็คือใส่เนี่ยเราไม่ต้องใส่จนเต็มนะครับใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของกระบอกสูบอันตัวนี้เป็นกระบอกสูบของรถไถ นะครับรถไถใหญ่ แล้วก็มา ประยุกต์ใช้นะครับข้างในมันก็จะมีตัวกรองมีตะแกรง มีตัวซีลรอบข้างเพื่อกันที่จะไม่ให้ น้ำมันพุ่งกระจายออกมาน้ำมันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึง อันนี้คือ1กิโลนะที่อัดไว้แล้ว นะครับ1กิโลที่เราอัดไว้แล้ว นะครับ นะครับ อันนี้เป็น ลำข้าวแดงนะครับ ข้าวแดงที่ข้าวมะลิแดง
ข้าวมะลิแดง
ใครมีข้าวไหนก็เอามาได้นะครับแล้วแต่สภาพพื้นที่
ลำก่อนครับลำก่อน
ขออนุญาตวางนะครับมันหนักเลย นะครับจำไว้เริ่มต้นครั้งแรกนี่เราใส่ประมาณครึ่งหนึ่ง เราค่อยๆใส่อย่าใจร้อนนะครับ ตัวนี้มันจะค่อยๆน้ำมันมันจะไม่ออกเลยทันทีมันต้องใช้ระยะเวลาในการทิ้งอยู่ประมาณ แทบจะทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ไม่ได้
วิธีการ มีที่ตักเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มือนะอันนี้ผมใส่ตรงมือ
ครับ
ผมใส่ไป นิดนึง นะครับ อันนี้ถือว่าเราเริ่มสมมุติแล้วว่าเราเริ่มทำนะครับเราเริ่มทำไปแล้ว ก็ใส่มาพอประมาณครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาตัว บดอัดตัวนี้ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวแม่แรง ง่ายๆนะครับตัวแม่แรง ต้องเฉียงนิดนึง ข้อเสียของตัวนี้เนี่ยคือการใช้แม่แรงเข้าไปเนี่ยมันจะติด
มันเข้าไปยาก
เข้ายากนิดนึง
ติดหัว
เอาลำออกอีกก็ได้ครับเอาออกอีก โอเคได้ละ ครับ
ไม่เกินไหมเดี๋ยวจะ
<laughs>
แล้ว มันจะโยกยากไหมล่ะ ไม่ใส่ตะแคง
ครับ
หมุนได้ไหม
หมุนได้หมุนนิดนึงได้ครับได้ ครับแล้วก็โยกตามปกตินะครับ คืออยากบอกพวกเรานะครับว่าเวลาถ้าเราจะทำอะไรให้กับผู้บริโภคใช้หนึ่งความสะอาดต้องมาก่อน เน้นเรื่องความสะอาด นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเรา พยายามเช็ดพยายามถูนะครับ ถุงมือนะครับ มีก็ต้องใส่ผ้าปิดจมูกมีไหมก็ต้องทำนะครับ กันได้ทั้งโรคกันได้ทั้งน้ำลายที่เราจะกระเด็นเข้ากับ ที่เราจะทำนะครับทุกอย่างเราต้องสะอาดเพราะว่าเวลา
น้ำก็อยู่ในถุงเขา
ให้เราคิดว่าเรากินเอง
โอ้ว่าเป็นหยังให้เพิ่นกิน
นะครับ ให้เราคิดว่าเรากินเอง
นี่ละ
เรากินยังไงเรา
ต้องกินน้ำกันเบิดทุกอย่าง
จะไม่โดนพวก โรคภัยไข้เจ็บมา
เขาบ่ให้กินเย็นแล้ว
สิ่งไหนที่สกปรกเราไม่อยากให้เข้าร่างกายคิดว่าเราทำเพื่อให้เรากินเอง นะครับ ทีนี้มันก็จะส่งผลให้เรา ถึงตัวผลิตภัณฑ์ นะครับถ้าออกมามันดีมีคุณภาพ เราก็บอกต่อได้นะครับ พยายามศึกษาวิธีการนะครับ ศึกษาวิธีการว่าเขาทำยังไงนะครับอาจจะสินค้าบางแบรนด์เราคิดเองได้นะครับเราอาจจะมาประยุกต์ทำเองได้ ขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ในท้องถิ่น อย่างข้าวอินทรีย์เนี่ยเรามีเราก็เอามาทำตรงนี้ นะครับ อันไหนที่เราทำเองเรารู้ว่ามันมีสารพิษไม่มีสารพิษนะครับ พวกนี้ราคาไม่แพงอันนี้ซื้อเชียงกง มาประกอบทำเหล็กก็เชียงกงนะครับราคาไม่แพง แต่มันข้อเสียก็คือระยะเวลาที่เราต้องอดทนรอแค่นั้นเอง
อืม
มันจะใช้ไม่ได้
น้ำมันมันน้อย
ยิ่งเล็กมันก็ยิ่งน้อยนะครับ
ครับ
ต้องใช้เวลา
ห้าอย่างที่ในหลวงทรงกินนั้นมีแต่ของแพงๆเลยนะสกัดยากที่สุดเลย
เดี๋ยวไม่ผมสั่นได้ไหมนะ โอเคครับเอาเข้าเลยก็ได้ครับ
ใต้เทคนิคได้เลยครับ
เวลาเขาขายเขาก็เอามือหยิบอะไรเขาไม่ได้ถุงมือหรอก ความสะอาดแต่ตอนจะทำนี่แหละ
มือผมก็
ต้องไปตาก
จับเหล็กจับไม้ไปทั่วแล้ว
หั่นก่อนอาจารย์
หั่นแล้วตาก
ทุบ ทุบแล้วตากทุบแล้วตาก อาจารย์เดี๋ยวเบาๆใส่มากมันมองเขี่ยไม่เห็น
เดี๋ยวมันจะหล่นใส่ของ
เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันไม่ออกอีกรอบหนึ่ง ไม่ออกอีกรอบหนึ่งอาจารย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวผมเอามาใส่ผมอีกรอบนึง
อุ๊ยพอได้อยู่พอได้อยู่ครับลองพอได้อยู่พอได้อยู่ ออกมาเป็นสีขาวเลยพอได้อยู่
บ้านผมก็ทำก็ได้ ได้
ครับออกอยู่ ออกอยู่ออกอยู่ ที่กบ
ไม่กากมันเนี่ยเอามาอีกรอบหนึ่ง
เอามาย้อน
ครับย้อนมาอีกรอบหนึ่ง
ตาก